สวัสดีนะครับเด็กๆทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามา ทดสอบนะครับปลายภาคปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะครับปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้คุณครูก็จะทำการทดสอบรายวิชา นะครับสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับเรื่องนี้ คุณครูไม่เยอะลูกไม่ออกเยอะเพราะว่าเราเรียนไปแค่ อะไรครับเรื่องอะไรบ้าง สินค้าบริการภาษีใช่ไหมลูก แล้วก็ หน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะครับคุณครูก็จะออกนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ของเราขึ้นมาครับ ดินสอนะครับแล้วก็กระดาษคำตอบครับหยิบซองนี้ขึ้นมานะครับแล้ว เลือกนะครับดึงออกมาหากระดาษคำตอบ รายวิชา สังคมศึกษานะครับ อ่านะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเป็นยี่สิบข้อแล้วเขียนว่าเห็นไหมครับ สังคมศึกษาแบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ข้อสอบนะครับวันนี้ นะครับมีทั้งหมด นะครับเป็นปรนัยนะครับแบบเลือกตอบจำนวนยี่สิบข้อ นะครับแล้วก็อัตนัยนะครับแบบเลือกตอบ อีกหนึ่งข้อนะครับ อ่าง่ายๆลูกง่ายๆนะครับ อ่าถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ให้เด็กๆนะครับ เขียนชื่อนะครับโรงเรียนวันที่เลขที่ให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะครับกดหยุดไว้ก่อนแล้วก็ไปเขียนให้ทันนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเราจะใช้วิธีการ กดหยุดนะครับเพื่อ รอกันนะครับซึ่งคุณครูอาจจะไปเร็วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณครูบอกกดหยุดให้เด็กๆกดหยุดแล้วก็ลงไปฝนทำข้อสอบนะครับ อ่ะ โอเคนะครับให้เด็กๆกดหยุดไว้แล้วเด็กๆก็ไปเขียนหัวใบกระดาษ คำตอบให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ารายละเอียดส่วนนี้นะลูกสำคัญมากนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าพวกเราไม่เขียนคุณครูก็จะไม่รู้ว่าจะให้คะแนนใครนะครับ เพราะคุณครูตรวจแล้วเกิดได้คะแนนเต็มแต่ไม่มีชื่อมาคุณครูก็ไม่รู้จะให้คะแนนใครเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไปดูข้อที่หนึ่ง โอเค เด็กๆน่าจะมองเห็นเนาะอ่าโอเคครับพร้อมเลย ปัจจัยใด มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากที่สุด อ่า ปัจจัยสี่จำได้หรือเปล่า ปัจจัยใดมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากที่สุด กอไก่ อาหาร ขอไข่ เสื้อผ้า ขอควาย ยารักษาโรค งองู เครื่องนุ่งห่ม นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดปัจจัยสี่ สิ่งไหนสำคัญที่สุด คุณครูจะพูดเป็นอย่างแรกเสมอเลย นะครับ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆกดหยุดครับ แล้วก็ ไปฝนเลือกคำตอบ ทีนี้ข้อที่สอง ข้อใด คือสินค้าและบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ หรือสินค้าและบริการที่เราอยากมีอยากได้ ฟังให้ดีนะครับ ข้อใดคือสินค้าและบริการที่เป็นความต้องการของมนุษย์ หรือสินค้าและบริการที่คนเราอยากมีอยากได้ กอไก่ ข้าวผัด ขอไข่ ชุดนักเรียน คอควาย คอมพิวเตอร์ งองู ยาแก้ปวดท้อง นะ สิ่งไหนครับคือสินค้าที่เราอยากมีอยากได้ เพื่อสนองความต้องการของตัวเองนั่นเองนะครับ ก็คือนอกเหนือจากปัจจัยสี่ไป จำได้ไหมปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง มีอาหาร อะไรครับ เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เลือกดูให้ดีนะครับ กดหยุดไว้ครับ แล้วก็ไปฝนคำตอบครับ ครับ มาดูข้อที่สามครับ บุคคลใดซื้อสินค้าเพราะความจำเป็น บุคคลใดซื้อสินค้าเพราะความจำเป็น กอไก่ หน่อยซื้อถุงเท้าเพราะคู่เก่าขาด ขอไข่ หวายซื้อเสื้อยืดเพราะคนขายลดราคา คอควาย เอกซื้อหนังสือการ์ตูนเพราะอยากอ่าน งองู โต้งซื้อของเล่น เพราะจะได้มีเหมือนเพื่อน อ่ะ ข้อไหนครับที่ซื้อเพราะความจำเป็นครับ อ่ะ เด็กๆกดหยุดไว้ครับ แล้วก็พิจารณาเลือกคำตอบลงไปนะครับ ต่อไปข้อที่ สี่นะครับ พร้อมหรือยัง ข้อที่สี่นะครับ กลับมาแล้ว ข้อใดไม่ใช่อาชีพที่สุจริต ข้อใดไม่ใช่อาชีพที่สุจริต กอไก่ นักมายากล ขอไข่ นักล้วงกระเป๋า คอควาย หมอนวดแผนโบราณ งองู พนักงานขับรถโดยสาร ข้อไหนครับ เลือกได้เลย โอ้ย ข้อนี้ง่ายมาก เด็กๆกดหยุดไว้ครับ แล้วก็ไปเลือกคำตอบฝนลงไปให้ถูกต้องนะครับ น่าจะกลับมาแล้ว มาดูข้อที่ห้าครับ ใครไม่ได้ประกอบอาชีพบริการ ใครไม่ได้ประกอบอาชีพบริการ ไม่ได้นะครับ กอไก่ นุ้ยเป็นพยาบาล ขอไข่ เด่นขับรถแท็กซี่ คอควาย ออสทำสวนผลไม้ งองู เอกเป็นช่างซ่อมรองเท้า อ้าว อาชีพไหนครับที่เป็นอาชีพบริการคนอื่นนั่นเอง เด็กๆกดหยุดไว้ครับ แล้วไปหาคำตอบครับโอเคนะครับ มาดูกันต่อ หลักสำคัญที่จะควบคุมรายจ่ายในครอบครัวคือข้อใด หลักสำคัญที่จะควบคุมรายจ่ายในครอบครัวคือข้อใด กอไก่ ซื้อเท่าที่มีเงินอยู่ ขอไข่ ไม่ซื้อของราคาแพง คอควาย ซื้อของทุกอย่างที่ต้องการ งองู ไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น ข้อไหนครับ เด็กๆเลือกเลย หลักการใช้ควบคุมรายจ่ายในครอบครัวนะครับ คุณครูย้ำอยู่เสมอ ซื้อเฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ใช่ไหมครับ อ่า โอเค เด็กๆกดหยุดครับ แล้วก็ไปฝนเลือกคำตอบนะครับ ต่อไปครับ ข้อที่เจ็ด อ่า น่าจะกลับมากันแล้วนะครับ เงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แล้วนำไปฝากธนาคารเอาไว้ เรียกว่าเงินอะไร เงินที่เหลือจากการใช้จ่าย แล้วนำไปฝากธนาคารเอาไว้ เรียกว่าอะไร อ่า อย่างเช่นที่พวกเราเอานำมาฝากธนาคารโรงเรียนของคุณครูเนี่ย เรียกว่าเงินอะไร กอไก่เงินออม ขอไข่เงินเดือน คอควายเงินค่าจ้าง งองูเงินรายรับ ข้อไหนครับ เด็กๆกดหยุดไว้ครับ แล้วก็ไปเลือกคำตอบแล้วก็ฝนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่แปด ข้อใด ไม่ใช่หลักสำคัญของการประกอบอาชีพ ข้อใดไม่ใช่หลักสำคัญของการประกอบอาชีพ มากอไก่ เป็นอาชีพสุจริต ขอไข่ เป็นอาชีพที่ได้เงินเดือนสูง ขอควาย เป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมาย งองู เป็นอาชีพที่ไม่ขัดต่อศีลธรรม อันไหนครับที่ไม่ใช่องค์ประกอบของการประกอบอาชีพ เด็กๆกดหยุดไว้ โอเค คุณครูก็เริ่มง่วงนอนแล้วนะครับ ข้อที่เก้า มามาดูเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทีนี้ ข้อที่เก้าครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นพระราชดำริของพระมหากษัตริย์องค์ใด อ่า นะครับ กอไก่รัชกาลที่สี่ ขอไข่รัชกาลที่ห้า นะครับ คอควายรัชกาลที่เจ็ด งองูรัชกาลที่เก้า ถ้าเด็กๆจำไม่ผิดนะครับ คุณครูมีวิดีโอเสริมให้ดูด้วยเรื่องนี้นะครับ จำได้กันหรือเปล่า นะครับ อ่า ถ้าเด็กๆแล้วเด็กๆก็กดหยุดครับ เพื่อที่จะทำการ ฝนครับ กดหยุด อ่า มาถึงข้อที่สิบครับ น่าจะกลับมากันแล้ว ข้อที่สิบนะครับ ข้อใด ไม่ใช่ทรัพยากรทางเศรษฐศาสตร์ในการทำสวนมะพร้าว นะครับ ก็คือทรัพยากรที่เราจะต้องใช้ในการทำสวนมะพร้าวนั่นเองนะครับ กอไก่ ค่าจ้างคนงาน ขอไข่ เจ้าของสวนมะพร้าว ขอควาย ผลละมะ ผลมะพร้าวที่จำหน่าย งองู ที่ดินที่ใช้ปลูกมะพร้าว ข้อใดไม่ใช่ทรัพยากรในการทำสวนมะพร้าว นะครับ อะไรครับที่ไม่ใช่ทรัพยากรที่ต้องใช้ในการทำสวนมะพร้าว ไม่ใช่นะครับ ต่อไปเลยนะครับ เอาเด็กๆกดหยุดไว้ก่อนนะครับ กดหยุดไว้นะครับ เพื่อทำการพิจารณาก่อน โอเค ต่อไปครับ ข้อที่สิบเอ็ด มาดูนะครับ สิบเอ็ด นะครับ ผู้ที่มาซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ เรียกว่าอะไร ผู้ที่มาซื้อสินค้าและบริการต่างๆ เรียกว่าอะไรเนี่ย อย่างเราเนี่ยครับ ไปซื้อของ เขาเรียกเราว่ายังไง อย่าบอกนะครับว่าบักหำน้อยนะครับไม่เกี่ยวนะครับ กอไก่นะครับ ผู้บริโภค ขอไข่ผู้ผลิต คอควายผู้จำหน่ายงองูผู้ประกอบการนะครับ เอาอีกรอบนะลูกผู้ที่มาซื้อสินค้าและบริการ เรียกว่าอะไรกอไก่ผู้บริโภคขอไข่ผู้ผลิตคอควายผู้จำหน่ายงองูผู้ประกอบการนะครับ อ่าต่อไป เด็กน่าจะกดหยุดไว้ทันนะครับเมื่อกี้ ต่อไปครับ ข้อที่สิบสองนะครับ อ่ะ โอเค การใช้จ่ายอย่างประหยัดก่อให้เกิดผลดีอย่างไร การใช้จ่ายอย่างประหยัดก่อให้เกิดผลดีอย่างไร กอไก่จิตใจสงบขอไข่มีสุขภาพดีคอควายไม่มีโรคภัยงองูไม่เป็นหนี้สินอ่ะเด็กๆกด หยุดเลยครับแล้วก็พิจารณาเลือกคำตอบแล้วฝนลงไปในกระดาษคำตอบครับ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่สิบสามมานะครับข้อที่สิบสาม ดูยังอยู่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ้าว ข้อใด ไม่ใช่การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อใด ไม่ใช่การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน กอไก่ตรงเวลาขอไข่ไม่ฟุ่มเฟือยคอควายประหยัด งองูอดออมข้อไหนที่ไม่ใช่ครับอ่าเด็กๆกดหยุดไว้ครับแล้วก็พิจารณาเลือกคำตอบครับ คิดให้ดีๆ โอเคนะครับมาดูข้อที่สิบสี่นะครับ ใครปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใครปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตั้งใจฟังนะครับ กอไก่ไก่ชอบซื้อสินค้าราคาแพง ขอไข่ ปลาปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ขอควาย แมวชอบไปเที่ยวต่างประเทศ งองูกุ้งไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร ใครปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ เด็กๆกดหยุดไว้นะครับเพื่อทำการหาคำตอบ ทีนี้ครับมาถึงข้อสิบห้าครับ ข้อสิบห้านะครับผู้บริโภคที่ฉลาดควรปฏิบัติตามข้อใด ผู้บริโภคที่ฉลาดควรปฏิบัติตามข้อใดก็คือเรานั่นเองนะครับผู้บริโภคคนซื้อนั่นเองนะครับ กอไก่ ผูกไมตรีกับ พ่อค้าแม่ค้า ขอไข่ต่อรองราคาให้ได้มากที่สุด คอควายเปรียบเทียบคุณภาพและราคาหลายๆยี่ห้อก่อนซื้อ งองูนำสินค้าไปลองใช้ก่อนค่อยจ่ายเงินทีหลัง ข้อไหนครับ คือ สิ่งที่ฉลาดที่สุดที่ควรปฏิบัติครับ เด็กๆกดหยุดไว้เลยนะครับแล้วก็ทำการเลือกคำตอบก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วก็ฝนลงไปในกระดาษคำตอบให้เรียบร้อย มาถึงข้อที่ สิบหกนะครับน่าจะกลับมาแล้วข้อที่สิบหกครับ ข้อใดเป็นคุณธรรมของผู้ผลิต ข้อใดเป็นคุณธรรมของผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือคนที่สร้างสินค้าสร้างบริการนั่นเองนะครับ กอไก่ ไม่หลอกลวงผู้ซื้อสินค้า ขอไข่ ขายสินค้าให้ได้กำไรมากที่สุด คอควาย พูดจาไพเราะ กับผู้ซื้อสินค้า งองูให้ผู้ซื้อเลือกสินค้าได้ตามสบาย ข้อไหนครับเป็นคุณธรรมของผู้ผลิต เด็กๆกดหยุดไว้นะครับแล้วทำการฝนคำตอบครับ มาถึงข้อที่สิบเจ็ดนะครับข้อที่สิบเจ็ด เงินสมทบที่ธนาคารจ่ายให้แก่ผู้นำเงินออมมาฝากไว้กับธนาคารเรียกว่าอะไร อีกรอบนะครับ เงินสมทบที่ธนาคารจ่ายให้แก่ผู้นำเงินออม มาฝากไว้กับธนาคารเนี่ยเรียกว่าอะไรอ่าเวลาที่เด็กๆเอามาฝากเงินไว้กับคุณครูนะครับคุณทุกสิ้นปีคุณครูก็จะมีเงินอะไรรวมให้กับเด็กๆนะครับซึ่งเด็กๆได้เซ็นรับอยู่นะครับ กอไก่เงินทุนขอไข่เงินช่วย คอควายดอกเบี้ย งองูเงินสงเคราะห์อ้าวเงินอะไรครับที่ธนาคารคืน นะครับสมทบให้กับผู้นำเงินออมมาฝาก เด็กๆกดหยุดครับแล้วหาคำตอบนะครับ อ่าน่าจะกลับมากันแล้วนะครับทีนี้มาดูข้อที่สิบแปดนะครับ ข้อที่สิบแปดข้อใดเป็นการใช้เงินเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้า ข้อใดเป็นการใช้เงินเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้ากอไก่ จ่ายค่าเรียนพิเศษ ขอไข่จ่ายค่ารถโดยสาร คอควายจ่ายค่าตัดผม งองูจ่ายค่าอาหาร อ่านะครับ ง่ายมากเลย นะครับการใช้เงินแลกเปลี่ยนสินค้าจะต้องได้สิ่งของกลับมาใช่ไหมครับข้อไหนครับ อ่าเด็กๆกดหยุดครับแล้วก็เลือกหาคำตอบได้เลย ต่อไปนะครับข้อที่สิบเก้า โอเคไหมครับ ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ กอไก่ เรือ ขอไข่แม่น้ำ คอควายรถยนต์งองูบ้านเรือนโอ้โหง่ายมากเลยครับ เด็กๆกดหยุดครับ แล้วก็พิจารณาเลือกหาคำตอบได้เลย อ๋อ ข้อสิบเก้ากับข้อยี่สิบโจทย์สำคัญ ไม่เป็นไรนะครับถือว่าแถมไปเลยนะครับใครทำถูกถือว่าถูกสองข้อไปเลยอ่าข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเหมือนกัน กอไก่เรือขอไข่แม่น้ำคอควายรถยนต์ งองูบ้านเรือนอ่าเด็กๆทำเลยครับ สิบเก้ากับยี่สิบ อ่ะโอเคนะครับหวังว่าทีนี้เด็กๆน่าจะทำแบบทดสอบ ยี่สิบ ข้อเสร็จแล้วทีนะครับมาถึงข้อสุดท้ายนะครับของเรานะครับคุณครูก็จะอธิบายนะครับมันจะเหมือนกับใบงานของพวกเรานั่นเองนะครับอ่ะมาดูครับเดี๋ยวอ่านหัวข้อก่อนข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับให้นักเรียนวาดภาพระบายสีอาชีพในฝันพร้อมเขียนอธิบายเหตุผลอย่างน้อยสามบรรทัดอ่าข้อนี้สิบคะแนนนะครับนะครับตั้งใจให้ดีนะครับวาดภาพห้าเขียนอีกห้านะครับหวังว่าเด็กๆจะได้เต็มกันทุกคนนะครับถือว่าเป็นคะแนนที่สำคัญเลยนะครับจำไว้นะครับหัวข้อนะครับอาชีพในฝันนะครับพร้อมอธิบายเหตุผลว่าคืออาชีพอะไรทำไมหนูอยากเป็นแล้วอาชีพนั้นทำอะไรบ้างอย่างนี้นะลูกโอเคนะครับอ่านะครับนี่ก็ทั้งหมดนี้ก็คือการทดสอบนะครับวัดประเมินผลนะครับสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะครับรายวิชาสังคมศึกษานะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับก็นะครับเดี๋ยวจะมาเจอใหม่กันในรายวิชาต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี นี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆน่าจะกลับมาใบงานด้านนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีใบงานอยู่แบบนี้นะครับให้วาดภาพแล้วก็เขียนใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคอยู่ทางขวามือนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ